สวัสดีครับพบกับโจ้อีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะวันนี้ จะพามาชมนะครับรถ Aion V นะฮะตัวนี้เป็นสีดำภายในดำนะครับผมนะฮะ นี่ หล่อมากเลยนะครับสำหรับสีดำนะครับสำหรับคุณลูกค้านะฮะที่สนใจนะครับ อยากมาทดลองขับนะครับก็เรียนเชิญนะครับที่ Aion Natee ตลิ่งชันราชพฤกษ์นะครับผมนะ ตอนนี้เป็นรถรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับนี่นะไฟของเขาค่อนข้างสวยเลยนะ นี่ไฟ daytime นะครับผมนะฮะ นี่รอนะฮะ สีดำนะฮะดำมากเลยนะครับทุกคนนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะฮะอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูนะครับในเรื่องของ feeling การขับขี่นะครับเพราะว่าตัวนี้ ต่อหนึ่งการชาร์จนะครับวิ่งได้602กิโลนะครับผมนะฮะเป็นมาตรฐาน NEDC นะครับนี่ เดี๋ยวพาดูล้อหน่อยนะครับ แม็กพร้อมยางขอบ19นะครับตัวนี้นะฮะไซส์ยาง225 45 R19 เลยนะครับ ยางให้มาเป็นแม็กซีดนะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกให้4ล้อเลยนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut นะครับนะฮะช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam นะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับนะฮะกับ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับนะฮะ นี่ ตัวช่องชาร์จจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับด้านฝั่งคนขับนะฮะรองรับ AC และ DC นะครับผมนะฮะนี่ สวยมากนะครับนี่นะฮะ ที่จับนะครับ จะแบบซ่อนไปในกับตัวถังเลยนะครับนะฮะ นี่แล้วเรามีปุ่ม smart key ให้นะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะมีราวหลังคาให้นะครับนี่ หลังคาเป็นสีเงินนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับทุกคน นะครับนี่เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนสวยๆนี่ไฟท้ายเขาค่อนข้างสวยเลยนะครับมีไฟเบรกแล้วก็ไฟ เบรก3ดวงนะครับนี่ดวงบนด้วยดวงที่3อยู่ด้านบนนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ตัวฝาท้ายสามารถปรับระดับความสูงได้นะครับนะฮะ เบาะพับได้ 60-40 นะครับนี่ ของเรามียางอะไหล่นะครับนี่นะรุ่นนี้เป็นยางมียางอะไหล่นะครับ นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวพาชมดูภายในกันนะครับผมนี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่เลยนะครับนี่วัสดุของเขามาค่อนข้างดีเลยนะครับนะฮะลำโพงเป็น Adigo Sound นะครับนี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านนี้ก็จะเป็น Soft Touch นะครับเป็นหนังนะครับ นี่ ภายในสีดำบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นะฮะ สำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยมาลองสัมผัสนะครับตัว Aion V นะบอกเลยว่ามาทดลองขับได้เลยนะครับผมนะฮะเบาะเป็น Welcome Seat นะครับมีลม ออกตรงเบาะด้วยทั้ง เย็นแล้วก็อุ่นนะครับนะฮะ เบาะมีเบาะนวดด้วยนะครับนวดทั้งตัวเลยนะฮะนวดแบบสบายเลยนะ นี่พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction นะครับ นี่ตัวนี้ของเราคอนโซลกลางก็จะมีตู้เย็นนะครับนี่ ความจุอยู่ที่ 6.6 ลิตรนะครับ อุ่นได้ เย็นได้แช่แข็งได้นะครับสำหรับตู้เย็นนะครับนี่ตัวนี้มี Wireless Charger 1 ตำแหน่งนะครับจอขนาด 14.6 นิ้วเลยตัวนี้นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ของเรามีม่านไฟฟ้านะครับนะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ม่านไฟฟ้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ เปิดได้หยุดได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ พอนั่งแล้วโปร่งมากเลยนะ เดี๋ยวพาดูข้างหลังกันนะครับ นี่ ไฟ ambient light ก็สวยนะ ครับ ไฟ ambient light ค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่ แบบนี้เลยโปร่งๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับภายในกว้างๆนั่งแบบสบายแล้วด้านหลังของเขามีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับแอร์จะอยู่ตรงเสา B นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แต่ตัวปรับจะอยู่ตรงกลางนะครับพร้อมกับ USB Type A นะครับนี่ เบาะรองรับ ISOFIX นะครับ รองรับเบาะที่นั่งเด็กนะครับแล้วก็ปรับเอนที่นั่งจะเป็นปรับตรงนี้นะฮะแล้วก็เอนไป นี่เอนแบบนี้เลยนะครับ เอนได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่สุดนะครับ นี่ประมาณนี้เลย สีดำบอกเลยว่าสวยนะครับสวยมากนะฮะ สำหรับคุณลูกค้านะฮะที่สนใจอยากมาทดลองขับนะฮะก็สามารถ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับนะฮะ หรือจะโทรนะฮะ 061-9532497 นะครับ นะฮะ นี่บอกเลยว่าสีดำสวยมากนะครับ สวยแบบตะโกนเลยนะฮะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะฮะอย่าลืมเลยนะครับ ตัว Aion V เป็นหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับรถไฟฟ้านะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ สนใจอย่าลืมทักหาโจ้ได้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม